เอาละครับนี่คือประตูโรงเรียนของเรานะฮะวันนี้กลับมาแถวโรงเรียนนะครับหลังจากที่ออกมาจากประตูตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องผมแทบไม่ได้แตะเลยนะครับไปจับโปเกมอนไปทำนู่นทำนี่มานะฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ <laughs> อาจจะไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องแต่ว่ามันมีส่วนอยู่วันนี้เราจะไปสู้กับไททันกันนะครับนี่คือประตูโรงเรียนตรงนี้ที่เราเคยมาจับเจ้าเห็ดตัวเล็กจำกันได้ไหมฮะ อยู่ไหมนี่ไงเห็ดซึ่งเจ้าเห็ดตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเขาคนนี้นั้นสามารถสู้กับไททันได้ทุกตัวที่มีอยู่ในเกมนี้นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาดูพลังที่แท้จริงของเขากันนะครับในการสู้กับไททันด้วยเจ้าเห็ดตัวนี้นะฮะเงื่อนไขมันมีอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันนะครับ อันแรกคือเราต้องจับตัวนี้มาแต่ว่าต้องเป็นตัวที่มี skill อันนี้ คือผมจับมาแล้วนะฮะจะได้ไม่เสียเวลาเงื่อนไขแรกเลยนะฮะหลังจากจับเข้ามาแล้วเราต้องดูว่าเขามี ability อะไรนะครับ เรามาตรวจดูก่อน กดด้านขวานะฮะกดไปปุ๊บมันจะมี ability อยู่ขวามือนะฮะ ability ที่เราต้องการก็คือ sturdy นะฮะซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องดูตัวที่มี ability ที่ชื่อว่า sturdy นะฮะ3ตัวนี้ไม่ใช่เลย ability sturdy นี้นะฮะมีความสำคัญอย่างไรนะครับเขาบอกว่าโปเกมอนนั้นจะไม่สามารถถูกน็อกเอาท์ได้จาก single hit นะครับ one hit kill ไม่ได้ตราบใดที่โปเกมอนของเรานั้นยังมี HP เต็มอยู่นะครับหมายความว่าถ้าเกิด HP เต็มแล้วศัตรูเก่งกว่าโจมตีเรานะครับเราจะเหลือ HP อยู่1นะครับไม่สามารถจัดการเราได้ รวมถึง ability รวมถึงความสามารถที่เป็น one hit kill ด้วยนะครับ one hit KO นะฮะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับคือเราจะไม่น็อกเอาท์เราจะเหลือ HP อยู่1นะครับอันนี้คือเงื่อนไขแรกที่ต้องมีนะฮะ เจ้าเห็ดอยู่แถวนี้นะฮะข้างโรงเรียนเลย ประตูโรงเรียนด้านขวานะครับเราต้องหมุนไปทางนี้อ่ะ นี่คือทิศเหนือใช่ไหมอ่ะน่าจะใช่ด้านขวาตรงนี้นะฮะออกมาปุ๊บก็เจอเลยนะครับมีอยู่เต็มไปหมด จับได้ง่ายๆเลยนะฮะ ขั้นต่อไปนะครับเราก็ต้องไปฟาร์ม XP นะครับแต่ว่าตอนฟาร์ม XP เนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ คือมันมีเงื่อนไขยิบย่อยอีก 2-3 อย่างนะฮะเราต้องกลายร่างเจ้าเน็กลี่นะครับ ให้กลายเป็นซึ่งผมฟาร์มมาแล้วนะมันจะได้ไม่เสียเวลา เมื่อเราไปฟาร์ม XP นะครับเขาจะกลายร่างที่เลเวล25นะฮะจากเน็กลี่จะกลายเป็น Next Stack นะครับคือตัวนี้ แต่ว่าตอนกลายร่างเนี่ยคือมีเงื่อนไขอยู่นะฮะเงื่อนไขก็คือเมื่อเขาเลเวล24 กว่าๆแล้วเราต้องเข้าฉากสู้เพื่อให้เขากลายร่างนะฮะอย่าให้เลเวลเกินนะครับเพราะว่ามันจะไปส่งผลกระทบต่อ HP เขานะครับ ไม่จำเป็นต้องให้เขาสู้ก็ได้นะฮะแค่อยู่ในทีมแต่ว่าต้องเข้าฉากสู้เท่านั้น เลเวล25พอเขากลายร่างแล้วปุ๊บอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ เอ๊ะ เอาทำไมไปอยู่ข้างนอกอ่ะ ต้องยืนบนหญ้าสิปกติ แปลกแฮะ <laughs> ตัวแรกที่ผมจับมาคืออยู่บนหญ้านะฮะ อยู่บนฉาก อ่ะกลายร่างมาเป็นร่างนี้นะครับ เงื่อนไขต่อไปคือ เราต้องดู skill นี่คือ skill ที่เราต้องการฮะ เป็น skill ที่เรียกว่าไม่ถึงขั้น OP แต่ว่าเมื่อใช้กับ Sturdy เนี่ย มันกลายเป็นว่าเกมนี้ง่ายไปเลยนะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมี 2 ตัวนะฮะ ที่เป็นตัวกลายร่างแล้ว Next Stack นะครับ แล้วก็มี skill ซอเคียวเมื่อกี้นะครับ คือ skill เมื่อกี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น skill ที่เราโจมตีไปแล้ว จะทำ damage กับโปเกมอนที่เราโจมตีไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องโจมตีท่าอื่นนะฮะ คือ damage เขาก็จะลดไปเรื่อยๆ เหมือนติดพิษอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งพอใช้งานกับ Sturdy แล้วมันกลายเป็นว่าเราไม่ต้องกดโจมตีอะไรเลย ถึงแม้ว่าโปเกมอนของเราจะเลเวลน้อยก็ตาม แต่ว่าเงื่อนไขที่ผมบอกเมื่อกี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอเรากลายร่างแล้วตอนที่เลเวล 25 เนี่ย HP ของเรานะครับ ดู HP หน่อย HP ต้องไม่เกิน 71 นะครับ อันนี้ 66 ถือว่าใช้ได้ สาเหตุที่ต้องเป็น HP ไม่เกิน 71 เพราะว่าพอเราโดนโจมตีนะครับ HP เราจะเหลือ 1 พอเหลือ 1 แล้วเราต้อง heal เขานะครับ การ heal เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ potion ปกติ ถ้าเราใช้ potion ปกตินะครับ มันจะ heal ได้แค่เท่าไหร่ 20 สวัสดีครับ พี่คนเดิมนะฮะ ในเมืองนะฮะมันจะมีตู้กดน้ำอยู่ ตู้กดน้ำจะมีน้ำกระป๋องขายนะครับ ให้เราไปซื้อเจ้าเลมอนเนดนะฮะ วันก่อนมาที่นี่มีตู้อยู่ตรงไหนนะ แป๊บหนึ่งฮะ หาก่อน เลมอนเนดเนี่ยจะเติม HP ให้เรา 70 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราโดนโจมตีจาก 69 71 หรือเท่าไหร่ก็ตามแต่นะฮะ พอลดลงมาเหลือ 1 แล้วใช้เลมอนเนดขวดเดียวก็จะเติมเต็มนะครับ คือ potion ปกติเนี่ยมันมีขายที่ร้านแต่ว่าพวก super potion อะไรพวกนี้มันหายากในตอนต้นเกมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใช้น้ำมะนาวแทน ซื้อไปเยอะๆเลยครับ ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ เตรียมเอาไว้ เนี่ยฮะเลมอนเนดนะครับ จะเติม HP ให้เรา 70 เก่งมาก มิเลดอน skill การไต่ถอยหลังนายมีประโยชน์มาก ย่นเวลาไปได้เยอะ ขอบใจมาก <laughs> มาเจอตัวนี้ก่อน เจ้าตัวบินได้ เอาละฮะ มาลองใช้ดู ความสามารถที่เรามี เริ่มแรกนะฮะ เริ่มจากซอเคียวก่อนตัวนี้ไม่ค่อยแพ้อยู่แล้ว ไม่เป็นไร แต่ว่าเราต้องเลือดเต็มนะฮะ เลือดไม่เต็มไม่ได้ ไม่อย่างนั้นคือ Sturdy ไม่ทำงาน โอ้โหลดเยอะมาก โดนไปอีกหนึ่ง โอ้โห แป๊บเดียวเฮ้ยโจมตีให้มันหนักๆหน่อยสิเจ้านก โดนเกลือไป ใช้ไม่มีวันหมดเกลือ ซอเคียว เค็มแต่ดี อ้าวอ้าวอ้าว อ๋อพังอันนี้ให้เรา เปิดทางให้เรานี่เอง บินกลับมาเปิดทางให้แล้วก็บินกลับมาโอ้โห ไปกินอะไรมา ได้ ไม่มีปัญหา เราใช้เค็มแต่ดีก่อน ซอสเขียวเค็มแต่ดี โอ้โห ทำไมเกลือมันดีอย่างนี้เนี่ย โยนก้อนหินมา อ๋อเพื่อนโยนไป อ่ะเค็มแต่ดี เกลือไปนี่ เรียบร้อย ไปแล้วฮะหนึ่ง หายไปเลย เป็นไงครับเกลือของผมเค็มแต่ดี โอเคได้ herb มา herb ลึกลับ เนื้อเรื่องเริ่มขยับแล้วนะฮะ มิไรดอนอยากกินบ้างขอกินด้วยอย่าไปให้มันกินนะ ทำไมล่ะ ฉันก็หิวไปเหมือนกันนะ ให้สิ ทำไมจะไม่ให้ นายคือเพื่อนเราให้ทั้งอันเลย โอ้ยให้มันทำไมเนี่ย โอ้ อ้าวได้รับพลัง เขาสามารถว่ายน้ำได้แล้วเย้ ปลดล็อกพลังการว่ายน้ำของมิไรดอนฮะ นี่เราสามารถกลับมาจับได้นะฮะเขาอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ว้าว เฮ้ยเขาจับโอ้ elixir เลยเหรอนี่ตัวต่อไปฮะกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ <laughs> นายชอบกินเกลือไหม เกลือมีประโยชน์นะ อาจารย์ผมกำลังจะสู้เนี่ย เอาละฮะ ขั้นแรกนะครับโรยเกลือก่อน โอ้โหนี่ฮะ Sturdy ทำงานครับ HP เหลือ1เขาก็โดนเกลือไป ครึ่งหนึ่งแล้ว หน้าที่เราก็คือ ส่งน้ำมะนาวให้เขาดื่ม ตราบใดที่ HP เต็มเขาก็จะรอด เลเวลไม่ต้องสูง เพราะว่าเค็มแต่ดี อ่ะเหลือหนึ่งอีกเจอเกลือหน่อย เกลือทำงาน ลดเยอะอยู่นะ1 ใน 4เลยอ่ะ เรียบร้อย โอ้โห มันง่ายจริงๆ ไปเปิดทางให้เหรอ ทุกตัวคือสู้2รอบหมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ครึ่งหนึ่ง ติดไฟไปอีก โดนเกลือเค็มๆเหลือนิดเดียว ฮิวต่อ ดีนะที่ซื้อมาเยอะ เรียบร้อยโอ้โห easy มาก <laughs> เป็นไงเค็มเค็ม กินได้เลยเนี่ย เป็นไงครับเกลือผมขายดีไหม ทำเผื่ออีกอันนึงเลยไม่ได้หรือไง ต้องมาแย่งตลอดเลยเนี่ยเอาอีกแล้วนะ หิวเหรอนาย ขอบใจนะที่ให้เราขี่ นายเป็นยานพาหนะเราที่ดีมากเพราะฉะนั้นนายเอาไปกินซะเป็นการเติมพลังนาย ฮะ ยำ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 คราวนี้ คือ อ๋อ โปเกมอนเขานี่ไง แก่แล้วโอ้ ก็เลยจะให้โปเกมอนกิน โปเกมอนป่วยฮะ กินซะนะ ไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย นึกว่ามีแผนการอะไรอยู่นะฮะไม่มีอะไรนะครับโปเกมอนป่วย นะฮะไว้ใจได้ไว้ใจได้ เริ่ม จะลุกขึ้นมา ฮะ ตาเขาเปิดขึ้นแล้ว นายทำได้ <laughs> โปเกมอนเพื่อนรัก โธ่ นายต้องอยู่กับฉันนะ อย่าจากไปไหน โอเค นี่บินได้แล้วบินได้แล้ว มาเหยียบทำไม ไม่ได้ตั้งใจเหยียบ นายมาขวางเอง หลีกทางหน่อย รีบไปเฮ้ย น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ ใช่ใช่ใช่ไททัน <laughs> โอ้โหไททันของจริงมา <laughs> อ๋อเขามาเตือนเรา ระวังไททัน เอาละฮะ Paralyze แต่โรยเกลือได้อยู่ ปลาที่ดีต้องโรยเกลือ โอ้โหลดนิดเดียว แต่นี่คือเกลือของจริง นี่ความเค็มเมื่อกี้คือโดนเกลือแต่นี่คือความเค็ม น้ำมะนาวก่อนแล้วกันนะ Paralyze เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ ฮะ ไม่กลัวนายหรอก Body Slam ความเค็มไป โอ้ท่าอะไร นี่ไงทำงานแล้ว Sturdy ความเค็มมา หมดไหมหมดเรียบร้อย easy นอนซะ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปพังประตูถ้ำ อีกแล้ว <laughs> ปลาตัวเล็กน่าสงสาร อ๋อพังประตู นึกว่าจะกินอีก มาฮะ เอา มันไม่มีน้ำนั่นน่ะ เอามาจากไหนเนี่ย ทำไมไม่มาก่อน อ๋อได้พลังมาจากปลาที่ไปกินมาเมื่อกี้อ๋อ อย่างนั้นก็ต้องโรยเกลือเลย เอาไป ปลาโรยเกลือ โรยเกลือเค็มๆซะ damage จากตัว ท่านี้ไม่เยอะแต่ว่าผลข้างเคียงเยอะนะฮะ เนี่ยความเค็ม เฮ้ยเพื่อนไม่ฮิวเหรอโปเกมอนตัวเองอะ แล้วก็ความเค็มกัดผิวหนังอีก โอ้แย่งคิวอะโอ้ เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งฮะ แบบ easy เยี่ยมไปเลย เข้าไปเก็บต่อ อย่าบอกนะว่า ตัวเล็กด้วยเหรอ <laughs> นายต้องสู้ด้วยอ๋อเขากินอันนี้เข้าไปเมื่อกี้ เหลือสามเหลือสามไม่เป็นไร เขาก็เลยได้พลัง โรยเกลือก่อนนี่แหละ จับมาทำซูชิเลย damage ไม่เยอะแต่ว่าโดนความเค็มโดนไหม จะโดนความเค็มไหม นี่ โอ้โห ไม่เยอะมากฮะ อาจจะหลายรอบหน่อย 1 HP เป็นไง โอ้โห สบาย ไททัน เรียบร้อยฮะ เจ้าเห็ด สุดยอดจริงๆ เป็นไงครับเกลือผมขายดีไหม ขายดีมาก โอเคฮะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน จริงๆยังเหลืออีก 2-3 ตัวนะฮะที่ต้องสู้นะครับแต่ว่าก็ประมาณนี้นะฮะใช้สู้ได้หมดเลยทุกตัว